นูรีนลงมาไหนอะเจ๊
หาหาหาคลิปหลานนี่แหละ ไอ้อ้วนเอากุญแจออกมาเนี่ย
พ่อขับเหรอ ไปหรอ นี่กำลังของ
นั่นแหละประเด็น เดี๋ยวหนูล้างของให้ เดี๋ยวตังไปอ่ะ ค่าจ้างล้างของ
โอ้ยหนูจ่ายแล้วที่จ่ายทุกอาทิตย์
อ่ะ
อาทิตย์ละห้าร้อยนี้ไม่ได้นะ
อ่ะ
ห้าบาท
เดี๋ยวมันยังไม่ครบสิบวัน
ได้น้ำอะไรอ่ะ
ป่วยกินโค้ก น้ำอะไรอ่ะ
สดชื่น
โค้ก
โค้กใส่ขวดแหละ
ก็บ้ากินยาไม่เหรอ
อำพรางคดีอ่ะ
เดี๋ยวก็เมา <laughs> กินยาแล้วกินโค้ก
น้ำแอร์ไหลแค่นั้น
เออบ้านภาษาน้ำมีอยู่แล้ว
ถามพี่ก็ยังว่าก็มึงมาจอด
ลอยมาสาดน้ำ
ตอนที่ว่ามันมาจอดด้วยไหมแอมจอดแป๊บเดียวจอดแป๊บไม่นานแอมไหลขนาดนั้นเลยวะ
ไอ้อ้วนดูไอ้อ้วนเปิดแอร์ดิ
เป็ดเป็ด
เป็น
<laughs> เป๊ะเป๊ะพูดชัดนะนะเป๊ะเป๊ะ
บอกให้ลงมา
เดี๋ยวตะจุยไม่มา
เดี๋ยวร้องทีเดียวร้องทีเดียว
ลงมา
แปะแปะ
นี่นมอยู่นี่
แปะแปะ
นมนม
นี่ไม่สนใจนมแล้วว่ะ
แปะแปะ
เอ้ยก๋วยเตี๋ยวขึ้นแล้วจังวะ
นี่
นี่แล้ว
รู้มึงเหรอ แล้ว
มาเร็วกินนมมา
ไป
โอ้ยป๋ารถออกวะ ป๋ารถออกป๋ากับป๋าไปรถป๋า
มาแล้ว
เป็ด
ไม่ปิด
เป็ด
อย่ามาพูดชัด
พูดโคตรชัด
ปิดปิด
พูดโคตรชัด
ปิด ปิดไม่ปิดมาแล้วบรรจุมาแล้ว
เป๊ะเป๊ะ
บอกบอกมาปิด มาเร็วปะ ลงดีกว่า
เฮ้ย
จูมทำได้
ปากสีชมพูเลยเลย
ปากสีเดียวกับเสื้อเลย
ปากสีเดียวกับเสื้อเลยนะ
เป๊ะเป๊ะ
น้ำโค้กสีดำ
โอ้ไม่ยอมลงเนี่ยเอาไว้เลย
นี่ใครจะขัด
พอเปียครับ
ไว้ใจน้องขนาดนั้นเลย
อ้าว
เอาหน่ะ
ขัดตีนนะ
อาบดอไปแล้วกัน
ตามมีใครบ้าง
มา
บายบาย
บายบายก่อน
พิม
พิม
ห้าโมงกว่าๆก็เอาขึ้นปิดแก๊สได้แล้ว
ห้าโมงกว่าขึ้นปิดแก๊สได้แล้ว ห้าโมงกว่าขนาดไหน
กว่าเท่าไหร่
สิบห้า
นี่กว่าสิบห้า
กว่าสิบห้า